จะมาหลอกให้อยากแล้วจากไปอีกหรือเปล่านะ วาย จี เมื่อล่าสุดค่ะเช้านี้นะคะสำนักข่าวนิวเซนค่ะมีการปล่อยข่าวโซโล่เดี่ยวของโรเซ่และก็ลิซ่านะคะ โดยบอกว่าเพลงโซโล่ของโรเซ่แล้วก็ลิซ่าค่ะกำลังจะถูกปล่อยออกมานะคะเป็นเรื่องที่ถูกต้องที่เรากำลังเตรียมการถ่ายทำมิวสิกวิดีโอตามแผนที่วางไว้ คุณพระงานนี้นะคะต้องบอกว่าเอามือทาบอกกันเลยทีเดียวค่ะแล้วก็ถามกลับไปว่านะคะจริงไหมอย่าหลอกกันนะอย่าแกล้งกันนะแม้ว่าบางคนนะคะที่ทราบข่าวค่ะต่างก็ยินดีนะคะแต่ว่าบางคนค่ะก็บอกว่า วาย จี นะพูดแบบนี้มาโดยตลอดค่ะแต่ก็ยังไม่ออกมาสักทีนะคะปลายปีแบบนี้เนี่ยจะปั่นหุ้นหรือเปล่านะอ่ะอันนี้นะคะก็สุดจะคาดเดาค่ะเพราะว่าข่าวโซโล่ของโรเซ่นะคะก็ออกมาหลายรอบแล้วนะมีถึงขั้นค่ะบอกว่ามีการอัดเสียงเสร็จแล้วด้วยก็มีนะคะแต่ว่าบลิงค่ะก็ยังไม่เห็นแม้แต่เงานะคะได้แต่เฝ้ารอนะคะกันต่อไปค่ะเพราะว่าเท่าที่เห็นนะคะก็มีแต่ของกิ๊บเก๋ต่างๆค่ะที่ทาง วาย จี นั้นทำออกมาขายนะคะ แต่ก็ต้องบอกค่ะว่านี่ก็เป็นเรื่องราวที่น่ายินดีนะคะอย่างน้อยก่อนสิ้นปีค่ะก็ยังได้มีความหวังมาเล็กๆนะส่วนโซโล่ของจีซูค่ะทาง วาย จี เองค่ะก็บอกว่าคงต้องรอไปก่อนนะคะเพราะว่าตอนนี้ค่ะพี่ใหญ่ก็กำลังติดถ่ายซีรีส์ละครเรื่อง Snowdrop อยู่นะคะก็คือไม่ว่างนั่นเองค่ะเอาเป็นว่านะคะก็เอาใจช่วยสาวๆ Blackpink แล้วกันนะหวังว่าจะมีข่าวดีนะคะในปีหน้าให้ Blink ได้ชื่นใจกันนะเนาะคุณล่ะคะคิดเห็นยังไงนะคะก็ลองมาพูดคุยกันแล้วกันค่ะส่วนนี้ก็เป็นอัปเดตนะคะข่าวสารจากฟากฝั่งของทางเกาหลีนะคะที่สำนักข่าวนิวเซนเขาเอามาลงค่ะแอดก็เลยเอามาเล่าสู่กันฟังนะคะก่อนจบคลิปค่ะก็อีกเช่นเคยนะคะอย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า